ลงใดหม้องเก่าบ่
แล้วแต่เอาเลย
หม้องเก่าหม้องเก่าเนาะ
ได้หมดหรือสิโยนไปให้มันก็ได้
ข้อยได้โดดสองเที่ยติดละเบิ่งดูข้อยจะได้โดดจักเที่ยมื้อนี้
บ่อันนั้นถ้าถ้าเราบ่กดเลือกตัวละครมันก็สิมันก็สิสุ่มให้
เออ เออมันหมายความว่าจั่งใดบ่เลือกตัวละครมันสิสุ่มให้มันก็เลยสิได้โดด
อ่าถ้าถ้าคือจั่งเราสามคนนี่เราบ่กดเลือกนี่แหม
อา
แล้วแต่เครื่องสิเลือกให้นี่ก็คือมันจะมันจะไอ้เรียกคนก็สิได้พาโดด
อ๋อ
ปุมันคือโหดแท้วะแม่งพากูลงกลางดงตีนข้างล่างคือเลย
แม่นอ้ายกึบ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 อยู่
ปาดหน้ากูแท้เนี่ยแล่นหาหมู่อยู่นี่ล่ะเรา
อืมอะไรวะไอ้เหี้ยโคตรบ่แม่นเลยเอื้อ <laughs> ไปวัดแล้วข้อยอ้ายอะ
แป๊บหนึ่งเด้อ
อา
จะตายห่า
โอ้เพื่อนเพื่อนแบบโคตรโหดเลยอ้ายโอ้โหมันคุมปืนอยู่ได้จั่งใดวะข้อยคุมบ่อยู่เลย
นำหมู่เรายังหลายบ่
อืมเลือดมันยังหลายอยู่
บ่บ่บ่หมายถึงไอ้
บ่บ่นำหมู่บ่หลายนำหมู่บ่หลายถ้าหมายถึงคนนะ
โอ้โฮเห็นแล้ว
คล้ายคล้ายมันรู้จักเหลี่ยมอะมันรู้จักเหลี่ยมอยู่มันแบบมันปลอดภัยไร้ตีนฆ่าไปหนึ่งตัวส่วนข้อยเหรอคุยกับรากมะม่วงมันยังจะนำมาอีกอยู่เลยเด็กเปรตอือแง่ฝั่งมันก็มีฝั่งหลังฝั่งเจ้าก็มีจะมีทุกฝั่งบ่ได้นะมันอยู่ฝั่งขวาอ้ายก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บอยู่อ้าวหมู่นี่หว่า
Champion just fell. They must not be very good.
เฮ้อเวลร้อยร้อยยี่สิบเอ็ดแตกไปรับทราบ โอ้ เกือบแตกแล้วอ้าย
บ่ได้บ่ได้บนอีกแม่งเอ้ย
<laughs> อ้อมหน้าอ้อมหลังเราอยู่
อือ
ห่ามันนี่
ตอนลงเห็นตีเดียว
แม่น จักมาแต่ไส
อืม
กำลังหลุยหลุยกันเข้ามา
เกมห่านี่เผลอบ่ได้